อนูบิสเป็นหนึ่งในเทพของชาวอียิปต์ซึ่งเทพเจ้าองค์นี้เนี่ยมีบทบาทสำคัญต่อการใช้ชีวิตของชาวอียิปต์อย่างยิ่ง ที่เป็นเช่นนี้เนี่ยเนื่องจากอนูบิสเนี่ยเป็นเทพแห่งความตายและเป็นเทพสำคัญในการทำมัมมี่ในพิธีการทำศพของชาวอียิปต์โบราณเนี่ยและโลกหลังความตายของมนุษย์ จึงมีเทพองค์นี้ประกอบอยู่ในเรื่องราวและมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอย่างมาก การนับถือเทพอนูบิสเนี่ยมีที่มาจากเมืองอาบิโดส ที่อยู่ทางตอนเหนือของอียิปต์ แต่มีศูนย์กลางความเชื่อดังกล่าวนี้อยู่ในเมือง ไซโนโปลิสที่ตั้งอยู่ทางอียิปต์ตอนเหนือ เชื่อกันว่าพิธีกรรมการนับถือเทพอนูบิสเนี่ยมีมาอย่างยาวนานมากแล้วนะ และมีการสร้างรูปปั้นหมาในสีดำหรือสีทอง ขึ้นเพื่อเป็นตัวแทนของเทพองค์นี้อยู่บ้างด้วย ลักษณะของเทพอนูบิสเนี่ยเป็นเทพที่มีลำตัวเป็นมนุษย์ แต่มีส่วนศีรษะไปจนถึงคอเนี่ยเป็นหมาในสีดำ ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าการที่ลักษณะของเทพอนูบิส มีใบหน้าเป็นหมาใน ก็เพราะสัตว์ชนิดนี้มักจะหากินในช่วงกลางคืน และพบได้บ่อยแถวแถวสุสานของคนตาย ด้วยเหตุนี้เทพอนูบิสจึงถูกชาวอียิปต์นับถือกันในนามเทพผู้พิทักษ์คนตายและสุสานนั่นเอง ส่วนอาวุธในมือของเทพอนูบิสเป็นคทา คนบางคนอาจเรียกเทพองค์นี้ว่า อันปุ เทพอนูบิสมีหน้าที่หลักคือการนำดวงวิญญาณของคนตายไปสู่ยมโลก ทั้งนี้ก็เพื่อให้วิญญาณผู้นั้นได้รับผลกรรมที่ตนได้ทำเอาไว้ก่อนตาย ต่อหน้าองค์เทพโอซิริส โดยการตัดสินจะทำโดยเทพอนูบิสจะวางหัวใจของผู้ตายเอาไว้บน ตาชั่งข้างหนึ่ง และวางขนนกที่ได้รับมาจากเทพ มูอาต เอาไว้ที่ตาชั่งข้างหนึ่ง ที่พูดไว้ในสมัยตอนที่เล่นนะว่าใจหนักใจเบา แล้วก็ถ้าหากหัวใจของผู้ตายเนี่ยมีน้ำหนักเบากว่าขนนกแสดงว่าผู้ตายเคยทำกรรมอันเป็นกุศลไว้มาตั้งแต่ตอนที่ คนผู้นั้นยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งสมควรที่จะได้รับพรให้มีชีวิตเป็นนิรันดร์จากเทพโอซิริสและเดินทางไปอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่า Field of the Reed หรือสวรรค์ของชาวอียิปต์นั่นเอง ในทางตรงกันข้ามคนที่มีน้ำหนักของหัวใจ มากกว่าขนนกก็จะถูกสัตว์ที่เป็นอสูรที่มีนามว่าอัมมุต สำหรับใครที่ดูมูนไนท์นะฮะก็น่าจะรู้ดี คงไม่ต้องอธิบายมาก ก็จะโดนอัมมุตเนี่ย กลืนกินหัวใจของดวงวิญญาณดวงนั้นเข้าไปทันทีเลยทำให้ดวงวิญญาณดวงนั้นสูญสลายหายไปตลอดกาลและถือว่าเป็นการตายแบบถาวรที่ไม่สามารถฟื้นคืนชีพกลับมาได้อีก กล่าวถึงตำนานความเป็นมาของเทพอนูบิสกันบ้างนะฮะก็คือ เขามีความเชื่อกันว่าอนูบิสเนี่ยเป็นโอรสระหว่างเทพเซต และเทพี เนฟทิส ซึ่งถือเป็นหลานของเทพโอซิริส และเทพีไอซิสด้วย แต่บางตำราก็ได้กล่าวว่าเทพอนูบิสเนี่ย เคารพนับถือเทพีไอซิสเหมือนเป็นแม่แท้ๆของตัวเองไปเลย ส่วนที่มาของมัมมี่ก็เริ่มต้นจากเทพองค์นี้นี่เอง โดยกล่าวอ้างไปถึงตำนานของเทพโอซิริส ในครั้งที่เทพเซตกำลังตามล่าเทพโอซิริสและเทพไอซิส เทพไอซิสได้ถูกเทพเซตสังหาร และมีอนูบิส คอยรับอาสาเป็นผู้ดูแลรักษาพระศพของเทพโอซิริส เทพอนูบิสจึงได้สัญญากับพระมารดาทั้งสองว่า ตนเองจะเป็นผู้ดูแลร่างของโอซิริสไว้ให้ปลอดภัยเอง ว่าแล้วเทพอนูบิสก็ได้ใช้ขี้ผึ้งสูตรพิเศษสร้างมาโดยเฉพาะ บวกเข้ากับผ้าลินินสีขาวที่ทอขึ้นจากฝีมือของเทพีไอซิสและเนฟทิส มาห่อหุ้มศพร่างนั้นเอาไว้ จากตำนานที่กล่าวมานี้เองทำให้เทพอนูบิสถูกนับถือให้เป็นเทพผู้พิทักษ์คนตาย และคอยนำทางวิญญาณไปสู่โลกหลังความตาย ทำให้ในสมัยโบราณ นักบวชที่ทำพิธีกรรมเกี่ยวกับศพจะสวมหน้ากากที่มีลักษณะเป็นรูปหมาใน เพื่อเป็นสัญลักษณ์ในการบูชาเทพอนูบิสนั่นเอง <gasps> จบไปแล้ว คอแทบแตก นะฮะก็หลังจากเล่นเกม Smite ไปแล้วนะฮะใน YouTube นะฮะไปตามดูกันได้ ก็เลยอยากจะทำประวัติของอนูบิสนี้นะฮะก็หวังว่า ผู้ฟังจะได้ รับสาระดีๆไปบ้างนะครับ ไม่มากก็น้อยนะฮะขออภัยถ้าลิ้นพันกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมและรับฟัง LOG BOTTOM ขอบคุณครับ บ๊ายบาย